คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอาให้นี่มีแต่เลขรางวัลเนาะพี่น้อง
แม่นบ่ค่ะ
มีแต่รางวัลค่ะปู
มีแต่เลขรางวัลบ่เอาก็บ่ได้เออ
เดี๋ยวเด้อ
เออบ่เอาก็บ่ได้ต้องเอา เออเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อถ้าออกรางวัลที่หนึ่งแคปหน้าจอไว้อาตมามีรางวัลให้ทุกคนที่แคปหน้าจอเนาะ
ค่ะ
ทุกช่องเนาะแอดมิน
ค่ะ
แอดมินอ่าของ YouTube ทุกช่องถ้าออกรางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี้เนาะ
ค่ะ
แคปหน้าจอไว้ล่ะมารับรางวัลนำอาจารย์
โอ้สาธุสาธุเนาะค่ะเนาะ
อาจารย์มีรางวัลให้
สาธุค่ะ
มีรางวัลให้แต่ว่าหลายๆก็อยู่ที่กำลังเนาะ
ค่ะ
กำลังว่าสิอ่าเฮาสิได้ แบ่งปันกันพี่น้อง แบ่งปันกันเพิ่นเอาโชคลาภใหญ่มาให้อืม
ค่ะ ของอต้นเศรษฐีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปูซีหา
สี่ห้าออฟ
จ้านี่ล่ะปูซีหากับปูต้นเศรษฐีคนเดียวกันค่ะ คนเดียวกัน
ว่าสิไปวัดปูนะคะกัน
บ่ได้ไปเลยค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นอยู่พี่
อยู่นี่พอดีเนาะค่ะ
ตัวเลขแนวทางเฮาก็ได้เพิ่นได้น้ำเพิ่นอยู่พี่เนาะค่ะเนาะ คือเพิ่นเน้นปูเน้นมานี่ก็คือเก้าหาเลยบ่ค่ะโอ้อันเก้าเจ็ดเลยบ่ค่ะ
เจ็ดเก้าค่ะ
เจ็ดเก้า
แนวทางของอาจารย์เองนั่นคือเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
แล้วก็เก้าห้าตัวเดียว
แล้วก็เก้าห้าตัวเดียว
เออตัวสำรองตัวสำรองก็คือเก้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่งตัวเดียว
เจ็ดหนึ่งตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่ว่าสรุปบนก็คือเจ็ดเก้าห้าเก้าห้าห้าเก้า
ค่ะ
ข้างล่างสามชุดมีสองห้าอ่าสองแปดแล้วก็หาหนึ่งอ่ามีสำนันข้างล่าง นี่ก็เป็นแนวทางดีๆ อันนี้เอาตามเลขเฮงเลขหลักสิบหลักหน่วยเพิ่นดอกอันเนี้ย
ค่ะ
นี่หลักสิบหลักหน่วยเพิ่น
ค่ะนี่ของ
ของอาจารย์เอง
อืม
ปูสี่ห้า
เออก็มานำกันหลายเนาะญาติโยมก็ได้
ปูซี
เออมาหาปู่เพิ่นเพิ่นก็มากัน
เศรษฐีนะคะ
อ่าทำบุญ มื้อนี้เพิ่นก็มีงานเตรียมการเตรียมงานกันที่ที่ อ่าบุญพระเวทเนาะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศก็โอ้ก็ คืน
ของปูซีหาเนาะจ้ะเนาะหรือว่า
ข้างนอกเพิ่นก็
ปูต้นเศรษฐีปูสี่ห้าค่ะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นก็เจ็ดเก้าห้า
ค่ะ การนมัสการค่ะปู
เออเออเจริญพร
มีตัวเลขตัวใดแน่ก็ค่ะปู
ของอาจารย์มี <coughs> เลขวิ่งบนเงินล้านน่ะวิ่งเก้า
วิ่งเก้า
วิ่งเก้า
อ่าจัดให้ชุดเน้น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 ๆคือเจ็ดเก้าห้าสองเก้าห้า เก้าห้าห้าเก้าชุดเดียว
เก้าห้าแล้วก็อะไรนะคะ
ห้าเก้าเน้นเน้น สองเก้าห้า
สองเก้าห้า
สองเก้าห้าตัวเน้น
อ่าสองเก้าห้า
ตัวเน้นคือสองเก้าห้า
ห้าตัวเน้นคือเจ็ดเก้าห้า
อ๋อเจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
เออตัวเน้นคือเจ็ดเก้าห้า ตัดสองตัวคือเก้าห้า แล้วก็หาเก้ากลับหน่อยนึง
เก้าห้าห้าเก้า
เออ เออกลับหน่อยนึง
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ อ่าข้างล่างอ่าชุดเด่นที่สุดก็คือ
อันนี้บนเนาะค่ะ
อันนี้บนอย่างเดียว
ค่ะบนอย่างเดียว
ข้างล่างอาจารย์ให้วิ่งไปที่เลขห้า
อย่างเดียว
เลขห้า มีสามชุด ที่ เด่นในสูตรและ สรุปคือสี่ชุดตัดไม่ได้
ค่ะ
สี่ชุดนี่ตัดบ่ได้เลยข้างล่างมี สองห้า
สองห้า
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
สองแปด
สองแปด
แล้วก็ เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง คือบ่ให้ตัดเลยบอกค่ะ
หาสูตรตัดยังบ่ทันได้แต่ว่าสรุปแล้วคืออยู่สองห้า
โอ้ตัดบ่ทันได้ คือเน้นสองห้า
เน้นสองห้า
โอ้ค่ะ
กับหาหนึ่งมีส่ำนั้น
เพราะว่าป้าอาจารย์วิ่งล่างห้าเนาะค่ะ
แมนถูกต้อง
แต่ว่าสองแปด
ไผมักไผมักสองตัวนี่เลือกเอาโลด
ค่ะ
แต่ว่าของเจจินดาเราบ่มีเมื่อกี้หาหนึ่งเนาะก็บ่เป็นหยังก็คืออาจารย์ก็เอาสูตรของบริษัทคือเจ็ดเก้า
ค่ะ
เจ็ดเก้าอาจารย์ก็ตัดมาจากเจ็ดเก้าหานั่นล่ะ
อ๋อค่ะตัดในสามตัวเนาะค่ะ
อ่า ตัดในสามตัว อ่าจากเจ็ดเก้าหา เพราะว่ากับคันที่ว่าไปแล้วก็อยู่ชุดโต๊ดเนาะ
ค่ะ
อ่าชุดโต๊ดก็คือว่ามัก คือว่ามักข้างล่างนี่มักมักเอ่อสองหาก็หาหนึ่ง
ค่ะ
อ่าหาหนึ่ง
สองห้ากับห้าหนึ่ง
วิ่งหา
ค่ะ
ส่วนสองแปดนี่ก็เลข <coughs> เลขพิชิตเงินล้านของอาจารย์สูตรหนึ่งแปดงวดที่แล้ว
ค่ะ
ส่วนเจ็ดหนึ่งนี่ก็เป็นเลขอ่าประมูล
ค่ะ
อ่าเลขซ่องเลขซ่องหกหมื่น
โอ
ก็เล้ยตัดบ่ได้ทั้งสี่โต
เลยตัดบ่ได้เลยบ่ค่ะ
<laughs> ตัดบ่ได้งวดนี้ก็เลยได้ให้เน้นบนชุดเดียวเนาะ
อืมจ้า
เออให้เน้นบนชุดเดียวเอ้าลอตเตอรี่
อ๋อลอตเตอรี่ปลิวแล้วเจ๊บ่แม่นเอามาเบิ่งแม่เจ๊
เออ เออตัวใดห้าเก้า
อ่าปลิวออกมาแล้ว ห้าเก้า
อ่า
ห้าเก้าห้าห้าเก้า
ห้า
เออห้าเก้า
ห้าโอ้มันหล่นลงมานะคะ
หาเก้าหาเลยบ่ตัวนั้น
ตัวเน้นของพระอาจารย์เลยค่ะ
ห้าเก้าห้าเลยค่ะตัวเน้นของพระอาจารย์เลยค่ะ
ห้าเก้าเห็นบ่ เอามา
ห้าเก้าห้าค่ะ
ห้าเก้าห้ามีเก้าห้าบ่
ห้าเก้าห้าเป็นเก้าห้า
โอ้ห้าเก้าห้าเนาะพี่น้องเออ ตัวเน้นเลยบานนี้
ปลิวลงมาใส่เกตู่พอดีเนาะพี่น้องเนาะ
เออห้าเก้าโอ้ เอา
ห้าเก้าห้า
คันถือรางวัลที่หนึ่งได้พี่น้องแคปหน้าจอไว้ได้ มีรางวัลให้ก็แล้วกันอ่า มีรางวัลให้นะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
โดยเฉพาะ YouTube เนาะอาจารย์เนาะ
แคปหน้าจอไว้ อ่าเดี๋ยวใส่เบิ่งมีจักชุดนี่โอ้ยวุ่นๆเพิ่นนี่นี่เพิ่นเอามาให้
เพิ่นมาให้ถึงที่เนาะค่ะพระอาจารย์
อาจารย์บอกว่ามีรางวัลให้
ระบุเฉพาะเลขรางวัลที่หนึ่งนะพี่น้องนะระบุเฉพาะรางวัลเลข
ถือว่างันแจกยังพ่อบาทผู้แจกกันแม่ครัวไม่ออก
รางวัลที่หนึ่ง เออซื้อเสือให้
ใจกว้างใจง่ายก็ยังเนี่ยอาจารย์
ญาติโยม
อืม
ซื้อเสือ
ย่อมใส่หนาแขกกันสีแห้งคักบาท
อ่า
เนี่ย
งวดที่แล้วได้ซื้อเสือให้ญาติโยมผู้ละโตตัวละสองร้อยแปดสิบ
พูด
โอ้งวดว่างหันอาจารย์ก็ถือบ่ค่ะ
ได้ห้าพัน
โอ้ได้หาพัน
ซื้อซื้อซื้อให้โยมห้าพัน
ทั้งสามตัว
ปูสีหาเด้อครับพี่น้องที่ครับ
แล้วก็ให้ให้โยมอยู่วัดผู้ละผู้ละร้อยสองร้อยอ่าแล้วก็แม่ครัววัดปูสี่ศูนย์อ่าสองงวดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เป็นการสั่งบารมีเนาะจุนเจือกันไป
ค่ะ แม่นค่ะ
ก็ธรรมดาอ๋อแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องใครอยากได้รางวัลที่หนึ่งอ่าถ้าในจำนวนนี้ออกรางวัลที่หนึ่งแคปหน้าจอไว้มารับรางวัลกับอาจารย์นะสมนาคุณให้ทุกคนจากเจ๊จินดานำทีมงานส่งโชคลาภให้ต้นเศรษฐีว้า
สาธ
วาสนาบุญ
ุ
สาธุ
สาธุ
บารมี
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
เออเอาเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอาคลิปนี้
สาธุค่ะแล้วบัดนี้ปู่เพิ่นก็ให้พรโยบัดนี้เพิ่นก็ตื่น
อืม
ยังมาตั้งนะโมสามจบอีกเพิ่นหลงบัดนี้ให้ไปอีกแล้วบัดนี้
เดี๋ยว
นะโม
อย่างนี้เรื่อยๆ
หกเที่ยก็มีที่บ้าน
ปากเราสวดอยู่เด้อค่ะเด้อพี่น้องเอฟ
เดี๋ยวเราก็ต้องนี่เนาะค่ะเพิ่นพระอาจารย์กำลังทำพิธีอยู่นะคะเดี๋ยวขอ
ซีค่ะ สายไอของ พระอาจารย์ปูสี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ
ปูใจดีสิเหรอ
แม่นค่ะ
ปูสี่ศูนย์หรือว่า
ฮัลโหลโอ้ยฟังเพื่อนเลยเนาะ
อต้นเศรษฐีเนาะค่ะปูสี่ศูนย์กับ
คันปู่ใจให้เพิ่นด่าเราติพ่อ
อาจารย์กำลังถ่ายคลิปอยู่พอดีโยมเพิ่นมา
อต้นเศรษฐีเนาะค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าปูปูเพิ่นกะเน้นให้เลยเด้อค่ะเด้อมารอบนี้
เออเออ ฮะ
นี่นะคะปู่สี่ห้านะคะปู่สี่ห้า
บ่เสียเที่ยวค่ะเน้นเลยค่ะ
ได้แล้วซ่องหาแสนหนึ่งกับสี่มาตัวหนึ่งบน
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ ของพ่อศักดิ์แล้วก็ปู่สี่ศูนย์นะคะตอนนี้ปู่สี่ศูนย์เพิ่นมีแขกอยู่เนาะค่ะ
ซองห้าแสนวิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
เออซ่องหาแสน
วิ่งเก้าแล้วก็ล่าง
อ่าเบิ่งในคลิปนั่นล่ะอาจารย์ก็ลงคลิปไปแล้ว
ล่างของเพิ่นก็วิ่งหาเนาะค่ะเอฟ
นะคะ เดี๋ยวรอนะคะ
ซีค่ะกับ
เออ
รอตัวเลขของปู่สี่
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับ
เรื่อยๆเด้อ
ศูนย์นะคะ
ชมเนาะค่ะเนาะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์หลุดมีสิทธิ์เข้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะมีสิทธิ์หลุด
อ่าอ่าเจริญพรเจริญพร
พี่น้องมักกะจัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะกันบ่มักบ่ชอบกับพานเนาะค่ะ
เป็นเลขมงคลเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวเลขมงคลพี่น้อง